สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Remie Telling และนี่คือลัคนาราศีพฤษภกับดวงชะตาชีวิตของคุณประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับการรับชมคลิปวิดีโอการทำนายดวงชะตานะคะ คุณสามารถรับชมในแบบราศีได้เลยค่ะ ถ้าหากคุณไม่ทราบลัคนา แต่ถ้าหากคุณทราบลัคนานะคะ มีก็ขอแนะนำให้คุณรับชมในแบบลัคนาค่ะ เพื่อความแม่นยำที่มากกว่า และนอกจากนี้นะคะ มีก็มีบริการทำนายดวงชะตาด้วย ถ้าหากคุณสนใจสามารถทักมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage Remie Telling สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนนี้นะคะ จะมีหลายเรื่องเลยค่ะ ที่ค่อนข้างจะโดดเด่น เป็นเดือนแห่งการมุ่งมั่นหารายได้ของคุณ และดาวอาทิตย์นะคะ ในเดือนนี้เขาจะย้ายออกจากการเป็นวีนาศแล้ว ในเรื่องของชื่อเสียง เกียรติยศ ความสำเร็จจะกลับมาดีขึ้นค่ะ สินทรัพย์ก็จะโดดเด่น หรือถ้าหากใครที่รู้สึกว่าช่วงก่อนหน้านี้ คุณรู้สึกเหงา เศร้า รู้สึกว่าชีวิตตันๆ เมื่อดาวอาทิตย์เขาได้ย้ายเข้ามาทับกับลัคนา โคจรร่วมกับดาวมฤตยู ก็จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้นที่มากขึ้น อยากจะเรียนรู้ในสิ่งที่แปลกใหม่ หลายคนก็จะได้เดินทางไกล คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปไหนอยู่ตลอดเวลา อยู่กับที่แล้วอาจจะรู้สึกเบื่อแล้วก็หงุดหงิดได้ บางคนก็อาจจะได้โกอินเตอร์ไปต่างประเทศด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ มี่ก็ขอพูดถึงดาวพุธก่อนเลยละกันนะคะ เพราะว่าในช่วงปลายเดือนเมษายน ดาวพุธเขาถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมีน ในช่วงวันที่สองถึงวันที่หกพฤษภา ซึ่งเมื่อดาวพุธเขาเดินถอยหลังก็แปลว่า คุณจะต้องระวังในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีๆ ขอให้หลีกเลี่ยงนะคะ สำหรับใครที่ชอบเล่นการพนันออนไลน์ และระวังนะคะ ในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารข้อตกลงใดๆก็ตาม จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ หรืออาจจะมีการดีเลย์ในเรื่องของเงินที่คุณหวังเอาไว้ หรือเงินที่คุณได้รอนะคะ ก็จะมีความล่าช้าสักหน่อยค่ะ แต่เมื่อผ่านพ้นวันที่ หก พฤษภาคมไปได้ ดาวพุธดาวการเงินของคุณจะกลับมาโคจรเดินหน้าอีกครั้ง และจะไปโคจรร่วมกับดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ ก็แปลว่าลาภผลและเงินทองของคุณจะมาจากธุรกิจ การงานส่วนหนึ่ง และนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมาจากโชคลาภและความโชคดีค่ะ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าพฤษภาคม คุณจะได้เริ่มงานใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออาจจะมีบริวารใหม่ๆเข้ามาร่วมทำงานด้วยก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณหาความรู้ใหม่ๆเข้ามาใส่ตัวค่ะ ในวันที่สี่พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวประจำตัวจะยกย้ายสู่เรือนการเงิน ก็แปลว่าจากนี้ต่อไป ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการหาเงิน จะขยันที่อยากจะมีเงินเพิ่มเยอะๆนะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณโฟกัสในการเงิน ค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากค่ะ และเมื่อดาวการเงินของคุณ และดาวพุธเขากลับมาโคจรเดินหน้าในวันที่หกพฤษภาคมเป็นต้นไป แม้ว่าดาวพุธจะโคจรอยู่ในเรือนวินาศ แต่มี่ก็เห็นว่าจะส่งผลดีกับคุณนะคะ เพราะเมื่อดาวการเงินไปอยู่ในวินาศ ดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนวินาศ ก็มีความหมายว่าคุณจะได้ลาภจากทางไกล หรือคุณอาจจะมีช่องทางที่จะหาเงินแบบลับๆไม่บอกใคร หรืออาจจะได้เงินมาจากช่องทางสีเทาก็ได้ค่ะ และในวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ นะคะ มีเรื่องราวความรักเข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณ หรือคุณอาจจะได้เข้าไปจีบเขาก็เป็นได้ค่ะ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม น่าจะเป็นจุดที่คุณพ้นเคราะห์ทางการเงินนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศจะย้ายออกจากเรือนการเงินของคุณแล้ว ดังนั้นภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณอาจจะลดลงไปค่ะ หรือเหตุการณ์ใดๆที่จะทำให้คุณต้องเสียเงินในเรื่องที่ไม่ควรเสียก็จะหายไปพร้อมกับความวินาศค่ะ แต่ว่าดาวอังคารก็จะไปโคจรเป็นนิจอยู่ในเรือนสหัชชะ ซึ่งก็แปลว่าคุณอาจจะต้องระวังที่จะเกิดความเสียหายจากคนใกล้ตัวหรือเพื่อนฝูงก็เป็นได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือคนรู้จักมาชวนลงทุนอะไรก็ตาม ถ้าหากเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงไปก่อนค่ะ และในบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกิดการจับผิดกับคนที่รู้จักหรือคนใกล้ตัวก็เป็นได้ค่ะ และในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ก็จะเป็นในเรื่องราวของความรักนะคะ ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นค่ะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ มี่มองว่าน่าจะเป็นจุดที่ลดทอนความหนักหน่วง หรือลดปัญหาที่คุณกำลังแบกรับอยู่ เพราะว่าดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากเรือนวินาศแล้วค่ะ เมื่อดาวเขาค่อยๆขยับย้ายออกจากเรือนเสีย ก็แปลว่าชีวิตของคุณจะมีความราบรื่น มีความสมหวังเข้ามามากขึ้น และเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายออกจากราศีเมษ ก็จะส่งผลดีกับคุณในเรื่องของสินทรัพย์ หลักทรัพย์ หลายคนอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านรถอสังหาริมทรัพย์ต่างๆด้วยค่ะ บางคนอาจจะได้เปลี่ยนยานพาหนะใหม่ ได้ย้ายที่อยู่อาศัย หรือในบางคนนะคะ ก็อาจจะได้รีโนเวทที่อยู่อาศัย จัดบ้านใหม่ ตกแต่งให้สวยงามมากขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะผูกพันกับบ้านมากขึ้น เป็นพิเศษค่ะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับบ้าน หรือครอบครัวนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณต้องเข้าไปจัดการก็เป็นได้ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดของคุณเลย ในเรื่องของความรักก็ลงตัว งานก็ทำให้สบายใจมากขึ้น ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนดี คุณอาจจะได้ริเริ่มทำธุรกิจใหม่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมอบโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณทำ และคุณก็สามารถทำได้สำเร็จด้วยค่ะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ดาวพระเกตเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะให้โชคและพรกับคุณ ใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคในเดือนนี้ ก็ขอให้คุณลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านดูนะคะ หรือถ้าหากคุณยังไม่มีแนวทางในการเสี่ยงโชค ก็ขอให้ลองดูเลขบ้านเลขรถนี่แหละค่ะ ที่จะนำโชคให้กับคุณในเดือนนี้ และในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เป็นวันที่ค่อนข้างสำคัญกับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ เพราะว่าดาวประจำตัวย้ายไปเป็นราชาโชค อยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งก็แปลว่าต่อจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคเข้ามา และมี่ก็ขอ confirm ว่าในเดือนมิถุนายน เดือนหน้านะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นราศีที่ดวงดีดวงเด่นที่ขึ้นมาแซงหน้าหลายๆราศีเลยค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ในเรื่องของการงาน ดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนการงาน อาจจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ มีความเครียดเข้ามาเป็นระยะ และในช่วงปลายเดือนเมษายน ไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคม ดาวพุธเขาโคจรถอยหลังอีก ก็แปลว่าคุณอาจจะต้องไปพบกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง คนที่พูดอย่างทำอย่าง ไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้คุณใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะคะและหลังวันที่ หก พฤษภาคมเป็นต้นไป หลายเรื่องในชีวิตก็จะคลี่คลายได้มากขึ้น โดยเฉพาะในครึ่งเดือนหลังนะคะ เมื่อดาวศุกร์เขาย้าย ดาวอาทิตย์ย้าย มีก็มองว่าทิศทางการงานที่มันกดดันก็จะกลับมาพลิกฟื้นดีขึ้น และเมื่อดาวศุกร์เขาได้ย้ายเข้าสู่เรือนพุธตรงนี้นะคะ งานก็จะสร้างเงินให้กับคุณ คุณเหมาะที่จะลงทุนกับการค้าขาย ธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่นหรืออาหาร หรือขายของออนไลน์ต่างๆในเดือนนี้ค่ะ เมื่อดาวพุธกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งหนึ่ง ก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่ปากจะเรียกเงินเรียกทองด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมคุณอาจจะมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นดาวการเงินของคุณยังโคจรเรรวนอยู่ค่ะ แต่เมื่อดาวพุธเขาได้กลับมาโคจรเดินหน้า ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนวินาศ แต่ดาวพุธก็จะไปโคจรได้เกณฑ์กับดาวศุกร์ในราศีมิถุน ทำให้ดวงการเงินของคุณค่อยๆพุ่งทะยานขึ้นนะคะ และจะเป็นจังหวะที่คุณจะมือขึ้นในเรื่องของการหารายได้เข้ามาด้วย และดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาของคุณ ในช่วงหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็จะส่งผลดี เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ผู้ใหญ่จะเป็นแรง support ที่ดี จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินทรัพย์สินได้มากขึ้นค่ะ ภาพรวมนะคะ เมื่อดาวพุธเขากลับมาโคจรเดินหน้าได้ ก็ถือว่าการเงินของคุณเนี่ยจะอยู่ในจุดที่ดี จะมีให้ใช้จ่าย โชคลาภส่วนหนึ่งก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณนี่แหละค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่ หลายคนจะให้การช่วยเหลือแบบลับๆก็เป็นได้ค่ะ และใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค ก็ลองเสี่ยงเกี่ยวกับเลขของตัวเอง เลขบ้านหรือทะเบียนรถก็จะมีสิทธิ์ถูกรางวัลได้นะคะ แต่มีขอแนะนำว่าให้เสี่ยงโชคกันแบบถูกกฎหมายนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ดาวคู่ครองไปโคจรในเรือนสหัชชะ ดังนั้นสำหรับคนโสดในช่วงนี้ เพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดอาจจะแนะนำให้ใครมารู้จักและพบเจอกัน หรืออาจจะได้เจอกับคนที่ถูกใจในระหว่างที่เดินทางก็เป็นได้ แต่ในเดือนนี้ดาวอังคารจะโคจรมีมาตรฐานที่เป็นนิจ ก็แปลว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย เขาอาจจะมีบางอย่างที่ด้อยกว่าคุณ อาจจะเป็นเรื่องของฐานะหรือการศึกษาที่อาจจะน้อยกว่าก็เป็นได้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้แฟนของคุณอาจจะเอื่อยๆเฉยๆ ขี้เกียจ และไม่ค่อยมีความกระตือรือร้น ซึ่งบางทีก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสีย เวลาที่เราไปขอร้องให้เขาช่วยเหลือทำอะไรก็ตาม เขาก็อาจจะแค่รับปาก แล้วก็ไม่ได้ทำตามที่สัญญาไว้ หรือบางคู่นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องงอน แล้วก็ต้องคอยตามง้อกันก็เป็นได้ค่ะ และสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะคะ ก็คือคุณจะมีดวงดาวหลายดวงเลยค่ะ ที่ไปโคจรรวมตัวกันอยู่ในเรือนวินาศ อาจจะส่งผลในเรื่องของอารมณ์ จิตใจและความรู้สึกนะคะ ลึกๆแล้วคุณก็มีความรู้สึกท้อแท้ เบื่อหน่ายกับสิ่งรอบตัว ความเครียดที่เกิดขึ้นจะสะสมทำให้ร่างกายของคุณเกิดเสียหายได้ บางคนก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ อาหารไม่ย่อย และก็มีอารมณ์ที่แปรปรวนค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอให้คุณมีความสมหวังกับสิ่งที่คุณได้ตั้งใจทำไว้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ มีเป็นกำลังใจให้ค่ะ มีฝากช่อง Remie Telling ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มี่ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ